เจ้าภาพที่จะรำเช้านี้นะครับแล้วก็มีน้องรำด้วย
โอ้มาแต่เช้าเลยนะ สาธุสาธุสาธุนะครับ
น้องจะรำด้วย
ก็คึกคักนะคึกคักแต่เช้านะฮะบรรยากาศ
ครับ
เจ้าภาพมาแต่เช้า
ผู้ชายคะยกอันนี้สามที่ค่ะ
ครับ
ครับครับผมครับผมครับผม
ใช่
โอ้คึกคักนะบรรยากาศ
ไปหา
ฮะ
จ้าจ้ายกยก มันเหมือนเลยว่ะ
ขึ้นสามชุดเลยเหรอย่า
เปรี้ยวไงเปรี้ยวไม่แต่งหน้าที่น้ำหอม
เอ๊ะอะไรเนี่ย
รีบทาอยู่
ร้านเสียหมดแล้ว
โอ้สีสวยนะเนี่ย ดีนะลิปเรากำลังจะหมด อุ้ยสวย โอ้ โอ้ย
ถูกใจถูกใจแล้ว
อืม
ถูกใจค่ะสีแดงเขาเรียกว่าปากไม่แดงแดงไม่มีตอนนี้มีแรงแล้ว
อืม อ้าวแม่พี แม่พีปากซีด ปากซีด
ยังซีดอยู่เหรอ
ซีดอยู่
โอ้ซีดอยู่เหรอพี่ล้อม
ซีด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 จริง นี่
เอา
ให้กล้องดูให้ผมกลับที่หน้าจอ กล้องซูมหน้าจอ
ไม่อย่าซีดซีดมันยังไม่แดง เออ อ่ะ
สวยจังเลย
โอ้แรมเลยมับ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 น่าเห็นไหมเธอไปสวยเลย
ใครซื้อให้
เออ
ย่าเอาขึ้น
ขอบคุณสาวปานที่เป็น
ย่าเอาขึ้นเลย
เ
มากสวยมากน่ารัก
ดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะใส่ตรงไหนอีก
แปะแปะแปะ
ไปปาดไปปาด
ไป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 บอก นี่พี่พลอยทำให้ดูนะ
ภาษามาไหม
มาดูนะ
กำลังมา ภาษาล่ำชุดสองหรือชุดแรก จะเบิ้งมาดูล่ะภาษาล่ำชุด
ก็เช็ดอยู่เลยพี่น้อง
รีบๆอย่ามัว
พลอยใส่มันเรียบร้อยลูกแต่ง
ไอ้พลอยนั่นก็ยังว่าเรียกกำลังนึก
กำไรคงกำไรแขน
เมื่อกี้กำลังนึกถึงไอ้พลอยกำลังจะบอกว่าแม่พีก็หายห่วงเลยแล้วทำไมเนี่ยไอ้พลอยมันก็จะมีเพื่อนเล่นเห็นมันอยู่ในคลิปไอ้ตอง
อ้าว
อ้าวแล้วพลอยมาตอนไหนอะ
แอดมิน แอดมินเรียกใครมา
อ่ะน้องพลอย ป้าลอมกำลังเออสวัสดีจ้า
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าอุ้ยสวัสดีกับเขาด้วยโอ้โห
อุ้ย
ทำตามพี่พลอยไหนพี่พลอยลองทำใหม่สิพี่พลอยสวัสดีใหม่สิพี่พลอย
เออ
แอดมินสวัสดีสิลูก
โอ้
อ่ะทำเหมือนพี่พลอยทำยังไง
โอ้โห
โอ้
โอ
แบบนี้สวัสดี้สวยนะมีก้มหัวด้วย
ยสวยมากสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยห่อห่อกันนั่นแหละเราอยู่สุด
สวยมาก
ก็ยังว่า
โลกว่ะ
น้องพลอยมาแอดมินน้อยดีใจมาก
น้องพลอยก็ยังเห็นอยู่ในคลิปอยู่มาตอนไหน
ภาษา
เลย
พอดี
เราอยู่สุดโลกว่ะ
พอดีพ่อเปามาเมื่อ
โอ้
ภาษาที่สอง
เช้า
พลอยพลอย
อ่า
สอง
พลอยเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหน่อยโอเค
อ่า
สวัสดี มาบอกเขาบ่นอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาหลานเดี๋ยวจะไปหาน้อง อืมแต่พอดี
ก็อยากจะเปลี่ยนมั่งไงเปลี่ยนที่
ใช่
โอ้ยพี่พลอยมาแล้ว
มั่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้มานานไงพี่
ดีใจใหญ่เลย
ก็ใช่ไงก็อยู่แต่โน่นก็พอดีเห็น
ลอง
ใช
มีคลิปกับ่น้องตอเพื่อนเขาสามสี่คน
ชุดเขียวด้วยชุดเขียวด้วย
ก็คงอยากจะเปลี่ยนมานี่บ้างแล้วพอดี
เออ
เขียวเหนียวซับ
วันนี้ก็พ่อเปาไปออฟมาก็เลยถือ
ใช่
เอ
โอกาสมา
พอดีพอดีพ่อเปา
อ๋อ
อ
เขาก็
คึกคักนะบรรยากาศ
มาแล้วก็กลับวันนี้เลยก็เลยโอเคนะ
อ้าวพ่อเปากลับวันนี้เลยเหรอ เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์
อืมเรามาเยอะนะ คึกคักมากนะครับผม
คลิปหลุดแล้วโดนฝน
โอ้โหหลายชุดนะครับวันนี้โอ้โหคึกคักแต่เช้านะบางปู
อันนี้ลำเท่าไหร่นะย่าเก้าสิบเก้าเหรอ
เก้าไม่เก้าคนก่อนค่ะลำเจ้าภาพมาก่อนเก้าสิบเก้าเดี๋ยวสามโมงค่ะ
อ๋อเอาเก้าก่อน นะครับลำเก้าคนก่อนนะครับ เก้าคนก่อนให้กับเจ้าภาพนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ คึกคักนะครับโอ้โหวันอาทิตย์นะ อันนี้
ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามรอบ มีเจ้าภาพลำเก้า สองรอบ
อันนี้ลำสองรอบนี่คือลำตรงไหนบ้างคะ
แล้วก็ลำเก้าสิบเก้าอีก ชุดนะครับ
องค์ปู่นี่แต่ว่าทำสองรอบใช่ไหมคะ ค่ะไม่ไม่ใช่ว่าลำองค์ปู่นี่ชุดหนึ่งแล้วก็ไปลำ
เจ้าภาพท่านมาเองเลย
เราชุดแรก อย่าพึ่งเด้อเก้าสิบเก้ารอก่อนค่ะเพื่อนมีธุระ
อ๋อมีเก้าเก้าด้วยโอ้โห
รอบเลยนะ
ต่อไปเลยจบของแม่ก็ยืนเนาะแม่เนาะยืนเนาะ
เก้าสองรอบ
โอ้ชุดใหญ่นะวันนี้ชุดใหญ่นะครับ เอฟ ซี เก็บบรรยากาศมาฝากนะฝนตกนะตอนนี้ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับผม
เอาไข่ดิ
ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรค
ไข่อยู่ไหน เสือ ไข่ไข่เสือ
สวัสดีครับ
ขยันมากขนาดนั้นเนาะ
โอ้ชุด ชุดสวยมาก
ขอบคุณค่ะ มานี่มาเจะเอ็มผ่านบ้านพี่ไหมหรือว่ามาทางไหนเนี่ย
ทางโน้นคนเรือคำ
รอบแรก
ท่านแล้วเราเรียกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ดูลาย
ดูลายดูลาย
ไม่มีลายรอไข่ก่อนมีลาย
อ๋อเออไม่มีไม่มีเออไม่ไม่ได้เชิญไม่มี
เอาพ่อฟื้น
นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆที่วังปูนะครับ คึกคักพอสมควรนะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจินาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอาริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจินาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อาริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเม
ดูนะ
นะมะนาโค
สภาพอากาศนะ
อาริยเมตไตรโย
สภาพอากาศก็ครึ้มนะครึ้มแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับผม สำหรับนางรำหรือนายรำนะ ขอให้สมหวังนะครับขอให้สมหวังทุกประการดังใจหวังนะครับที่มาแก้บนแล้วก็มาขอพรด้วยนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะเข้ามาในชีวิตนะครับผม
ท่านปู่ปาริจิตนาคราช รุ่งนภา บู
ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนเจ้าน้อย เจ้าน้อย บรรยากาศสดๆนะครับเรียวๆนะที่วังปูนะครับผม โอ้โหประทับใจมากนะครับเห็นภาพแบบนี้แล้วประทับใจ สุดประทับใจเลยนะฮะ ประทับใจแต่เช้านะ โอเคนะครับสวัสดีครับ